สวัสดีค่ะพี่เกรียงไกร
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เกรียงไกรมีปัญหา อะไรคะก่อนที่จะมาเจอดีบูนนะคะ
ครับ ผมเป็นมีอาชีพเป็นพ่อค้าเล่ไปขายสินค้าไปตามทั่วไปตอนนี้มันก็ต้องมีการยกของหนักตอนนี้มันทำให้เกิดอาการหนึ่งคือหัวเข่ามันเริ่มรู้สึกเจ็บๆป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนะครับแล้วก็
โอ้
หลังน่องหัวเข่าเนี่ยมันก็เกิดอาการตึงแล้วก็เจ็บ เวลากลางคืนนอนเนี่ย ลืมขยับตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมาทำงอขามันก็จะเจ็บพอมันเจ็บมันเจ็บเสียวมาถึงสะโพกหนึ่งเผอิญได้ไปดูใน Facebook ก็บอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับดูแลหัวเข่านี้ก็เลยไปลองสั่งเขาดูว่ามาสั่งมาสักหนึ่งกล่องนะครับมีหนึ่งกล่องก็กินไปทั้งหมดมันมีอยู่5ซอง
เป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ครับตัวนี้ครับ มีถ้า5ซองกินไป3ซองรู้สึกว่าความตึงมันหายไปกลางคืนนอนแล้วความเจ็บเสียวๆนี่ก็น้อยลงก็รู้สึก มั่นใจในตัวสินค้าก็เลยไปสั่งเพิ่มมาอีก3กล่องนะครับใน3กล่องนี้ก็จะกินต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอาการกินแล้วดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
อืม หลังจากที่อาการดีขึ้นเนี่ยอาการที่ว่าดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้นแบบไหน
ไม่ตึงเราเวลากลางคืนนอนเนี่ยเวลาเรา เผลอตัวเนี่ยงอเข่ามันก็จะเจ็บเสียวปิ๊บปิ๊บตอนนี้ไม่มีเลยอาการนั้นก็น้อยลงมีบ้างนิดหน่อยหลังจากกินช่วงแรกๆไปนะครับตอนหลังนี่ จะลุกจากพื้นเนี่ยนั่งขัดสมาธิเนี่ยลุกจากพื้นได้สบายขึ้นแต่ตอนนั้นเนี่ยลุกไม่ไหวจะเจ็บมากต้องหาที่เกาะหาที่ยันครับ
โอ้ แสดงว่าตอนนี้อาการที่เจ็บแป๊บตึงนี่ตอนนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะโอ้โห
ดีขึ้นแล้วครับพอหลังจากกินไปเนี่ยกล่องกว่าๆนะประมาณกล่องกว่าๆฮะ
กล่องกว่า กล่องกว่าๆตอนนี้ทานต่อเนื่องมาแล้ว
ต่อเนื่องมาแล้วฮะ
ต่อเนื่องมาแล้วนะคะพี่เกรียงไกรให้คะแนนดีบูลกี่คะแนนคะถ้าคะแนน10คะแนนให้กี่คะแนนคะ
ต่อเนื่องมาแล้ว จากความปวดนี่ผมให้10คะแนนเลยเต็ม
โอ้โห 10คะแนนเลยนะคะก็ขอบคุณพี่เกรียงไกรนะคะที่ให้โอกาสทางศูนย์ดีบูนนะคะมาสัมภาษณ์และแชร์เป็นวิทยาทานให้กับทุกๆท่านนะคะว่าอาการที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนั้นนะคะเจ็บปวดและทรมานมากถ้าเป็นนะคะให้รีบดูแลนะคะดีบูนช่วยท่านได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เกรียงไกรมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับจะรีบไปบอกเพื่อนเพื่อนต่อไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณมาก